อยากบอกคุณสุเทพชาวสิงห์บุรีฝากมาบอกว่า คุณ จะปฏิรูป ก่อนเลือกตั้ง พวกเราชาวสิงห์บุรีและทั้งประเทศ ขอ อยากรู้ใช่ไหม แบ่งประเทศไปเลย ไปไหนเอาพวกเราไปด้วยนะเราจะไปอยู่นายกทักษิณ
คนบ้านบึงชลบุรีนี่บอกแล้วว่าไม่กลัวใครปืนนี่มีอยู่แล้วค่ะปืนมีทุกบ้านด้วยแล้วเสื้อแดงคนเป็นคนมีปืนอยู่แล้วตอนนี้หาซื้ออีกหลายก็บอกด้วยจะแจกเพื่อน สู้แม่งเลย แล้วไม่ต้องกลัวไม่ต้องไม่ยอมมันด้วย เจอมาตรงไหนก็ยิงแม่งตรงนั้นแหละ
ก่อนอื่นที่จะพูดอะไรก่อนนะฮะจะแจ้งข่าวดีให้พี่น้องคนเสื้อแดงทุกจังหวัดทราบกกปส.ของบริวารสุเทพเทือกสุวรรณ ไปตั้ง เวที ที่อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด ชาวบ้านอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดต้อนรับอย่างสาสมกกปส.ตาย5 ศพบาดเจ็บเป็นหลายสิบครับพี่น้อง นี่ ชาวบ้านนะครับชาวบ้านเขาต้อนรับกกปส.เพราะว่าเขาคงรักสุเทพมาก นะครับ
ขอให้พี่น้องทุกจังหวัดทั่วประเทศ ไปปิดศาลให้หมดทุกจังหวัดครับ ผมอยากจะบอกกับนายกยิ่งลักษณ์ว่า ไม่ต้องไปศาล เพราะเราไม่ผิด
ถ้าอำมาตย์ จะเอาอำนาจของเขาจริงๆนั้น พวกเราเสนอนปชในส่วนกลางแบ่งประเทศไปได้เลยครับ อีสานเหนือเป็นหนึ่งประเทศไปเลยครับ ถ้าเราจะอหิงสาจริงๆพี่น้องของผมพร้อมต่อสู้ทุกคนเราเดินเหยียบมันไปเลยตายไม่ถึงพันหรอกครับ ด้วยมือเปล่าๆเดินชนเลยครับอาจารย์ครับ
ถ้าทางฝ่ายเรานี่นะครับ รวมพลสัก 20,000 ไปปิดนปชก่อนเป็นยังไงครับ
ปปชปปช
ปปชปปชปปช ครับ
นปชไม่ต้องปิดฮะอยู่นี่แล้วฮะ
ปิดปปช ปิดแล้วนะครับอย่าให้มันขี้อย่ามันเยี่ยวอย่ามันกิน ให้มันตายอยู่ในนั้นแล้วส่วนหนึ่งก็ไปล้อมที่บ้านลูกบ้านเมียมัน ให้มันตาย
จังหวัดไหน โดยเฉพาะ8จังหวัดภาคใต้ ไม่ออกมาเลือกตั้ง ก็ให้นายสุเทพเทือกสุบรรณและนายอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีไป แต่ว่าคนอีกหลายจังหวัด60 กว่าจังหวัดที่มาเลือกตั้งก็เอานายกที่มาจากระบบประชาธิปไตยนายกที่มาจากการเลือกตั้งใช่ไหมพี่น้องครับ หนึ่งประเทศสองนายกรัฐมนตรีก็ไม่เป็นไร แล้วมาแข่งกันบริหารว่าจังหวัดไหนใครเจริญกว่ากันพี่น้องอย่างนี้เอาไหมพี่น้อง เอาไหมครับ
สถานการณ์เนี่ย มันเข้าขั้นที่จะเกือบเรียกได้ว่าจุดแตกหักแล้ว ถ้าจะรีรอต่อไปก็คงจะไม่ได้ ถ้าช้าก็จะแพ้ ถ้าช้าก็จะตายและสูญเสียมาก เพราะฉะนั้นวันนี้แกนนำเนี่ย มาคุยกันมาให้กำลังใจซึ่งกันและกัน แล้วก็กลับไปเตรียมความพร้อมทุกอย่างเข้าสู่สถานการณ์แตกหักครับ วันนี้ กลุ่มผู้นำทั้งหลายได้ออกมาเสนอข้อเสนอแนะต่างๆที่คุณณัฐวุฒิได้สรุปให้ฟังนั้น ผมในนามของพรรคเพื่อไทยและรัฐบาลก็จะขอน้อมรับเอาข้อเสนอทุกข้อของท่าน ไปดำเนินการต่อร่วมกับพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงหมดทุกคนนี่แหละครับของนปช.ครับ ในฐานะผมเป็นนายทะเบียนอาวุธปืนนะครับ เตือนพี่น้องประชาชนทั้งหมดและรวมทั้งฝ่ายที่คิดจะทำอะไรกับประเทศชาติและทำกับประชาชนว่า คนไทยเนี่ยมีอาวุธปืนอยู่ในประเทศ10 ล้านกระบอกครับพี่น้องครับ เป็นอาวุธปืนที่ใช้สำหรับป้องกันตัวเอง เพราะฉะนั้นใครที่จะดูถูกอำนาจ พลังของประชาชนก็ให้มันรู้ไปครับ ผมเชื่อมั่นว่าพวกเราทุกคนก็คงต้องเตรียมความพร้อมทุกอย่าง เพื่อเข้าสู่สถานการณ์แตกหักผมในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในคณะรัฐบาล เรารัฐบาลนี้ มุ่งมั่น ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน และจะทำงานต่อไป โดยไม่หวั่นไหว และจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาดพี่น้องครับ เชื่อว่าด้วยพลังอำนาจของปวงมหาประชาชนหรือว่าปวงชนชาวไทยทั้งหมดที่สนับสนุนรัฐบาลนี้ เราสามารถยืนหยัดต้านทานภัยพิบัติทุกอย่างได้ครับขอให้ท่านสู้กันแล้วกัน ยืนยันมาวันนี้ว่าพรรคเพื่อไทยสู้ รัฐบาลที่มาจากประชาชนสู้ครับและจะสู้จนกว่าจะชนะกราบขอบคุณมากครับ
Ladies and gents, turn up your sound system to the sound of Carlos Santana.